แอบเชื่อว่าการพบเจอกันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ แต่มันคือโชคชะตากำหนดไว้แล้ว เหมือนความสัมพันธ์ของอินฟลูเอนเซอร์หนุ่มหล่อ แน็กชาลีไตรรัตน์และสาวจีนคนสวยขุยอัน ที่ตั้งแต่เขาสองคนรู้จักกัน ก็มีเรื่องราวมากมาย มีช่วงที่หยุดติดต่อกันสักพักเพราะมีประเด็น แต่ก็กลับมาเจอกันอีกครั้ง และยิ่งสนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆ ถึงแม้ความสัมพันธ์ของพวกเขาสองคน ยังคงเป็นปริศนาว่าตกลงจะเป็นเพื่อนหรือคนสนิทของกันและกัน แต่สิ่งที่แฟนๆสัมผัสได้ชัดเจน ก็คือเขาเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันจริงๆ ที่ช่วงนี้แน็กชาลีก็มีดราม่าเข้ามา ที่สาวขุยอันก็รับรู้ โดยได้เผยให้แฟนๆทราบว่าวันที่ สิบ มิถุนายนที่ผ่านมา พี่เน็กไม่สามารถมาถ่าย เอ็ม วี เพลงฝากถึงกิ๊ก เพราะต้องไปขึ้นโรงขึ้นศาล ก่อนที่เวลาต่อมาจะพูดให้กำลังใจพี่เน็กผ่านไลฟ์ ซึ่งจังหวะนั้นแฟนๆก็ขอให้ขุยอันเปิดเพลงหากันจนเจอ พร้อมแซวขุยอันว่าเป็นเพลงที่มีความหมายดี หนุ่มฮอลแลนด์กับสาวจีน
荷兰 boy， สู้สู้ค่ะ พี่แน็กสู้สู้ fighting。
ก็เหมือนเป็นความในใจของน้องขุยอันที่อยากบอกพี่เน็กนะคะ และวันถัดมาค่ะท่านผู้ชม น้องขุยอันก็น่ารักเหมือนทุกครั้ง เข้าไปส่งกำลังใจให้พี่เน็กถึงในไลฟ์ขายของสติกเกอร์ของขวัญก็มา แถมยังอุดหนุนสินค้าของพี่เน็กอีกด้วย โมเมนต์นี้แอดคิดว่ามันใช่แล้วล่ะค่ะ เขาดูเข้าใจกัน สนิทกันมากขึ้นในทุกๆวัน สายตาที่มองกันก็ดูพิเศษจริงๆ ขุยอันมีดราม่า เน็กก็ปกป้องแบบเงียบๆ และขุยอันก็รู้ว่าตอนไหนพี่เน็กต้องการกำลังใจมากที่สุด